สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยครับเช่นเคยครับ วันนี้รองเดี่ยวนะครับกับน้องผู้กันนะครับลูกสาวลูกสาวเป็นคนจูงให้นะครับ ตอนนี้เป็น ควายตัวผู้นะครับสิบเอ็ดเดือนนะครับสิบเอ็ดเดือนกว่ายังไม่ถึงปีนะครับท่านผู้ชม เป็นควายของรองเดี่ยวเองนะครับ อันนี้เขาเป็นลูกของ เป็นลูกชายของแก่นมณี นะครับ แก่นมณีเป็นใครแก่นมณีก็เป็นลูกของมณีแดงนะครับเอาตัวนี้ติดท้องมานะครับน้องสาวซื้อมาแล้วผมก็ซื้อต่อมาจากน้องสาวนะครับจากคอกของเสี่ยเอกนะครับนะ ที่มี แก้วฟ้านะครับแก้วฟ้าพญาคอยเผือกนะครับในคอกนั้นนะครับคอกของเสี่ยเอกนะครับเอา ลองเดินดูหน่อยลูก อายุสิบเอ็ดเดือนนะครับสิบเอ็ดเดือนกว่ายังไม่ถึงปีนะครับจะเข้าปีแต่ยังไม่ถึงปีนะตัวนี้ ให้ดู เชื่องน่ารักอ่ะดูขา นี่ครับสวยนะครับขา เดินไปเลยลูกผมพ่อซูมได้เดินไปไกลตรงไหนก็ได้ได้อยู่พ่อซูมมาครับ ท้ายนะครับ ไข่เสมอนะครับไข่เสมอไข่สวยนะแต่ผมถ่ายไม่ได้แต่ว่า ประกันให้นะไข่สวยสวยอยู่นะครับนี่ครับ เขาจะร้องหน่อยนะครับเพราะว่าเอาออกมาแล้วตัวอื่นเขาก็จะอยู่ในคอกนะครับนี่ครับหาง หางสวยเต็ม นะครับนี่ครับ นี่เอาดูด้านข้างลูกเอาด้านข้างไว้ก่อน ดูด้านข้าง ข้างเห็นไหมเออครับเอายืดเชิดขึ้นเชิดขึ้นโอเคนี่ครับ ความสูงนะครับ อ่าร้อยยี่สิบแปดบวกลบนะครับร้อยยี่สิบแปดบวกลบ ท่านอาจจะวัดไปได้ร้อยยี่สิบเจ็ดหรือร้อยยี่สิบเก้านะครับอายุสิบเอ็ดเดือนนะครับอายุสิบเอ็ดเดือน จะเข้าจะเข้าปีแต่ยังไม่ครบปีนะครับตัวนี้ อ่า น้องบอลลูนนะครับเป็นลูกชายของแก่นมณีแก่นมณีก็เป็นลูกของมณีแดงนะครับของเสี่ยเอกนะครับตัวนี้เขาติดท้องแม่มานะครับ ส่วนตัวแม่มันนั้นก็ผมปล่อยไปที่จังหวัดตากนะครับจะไปส่งวันที่ยี่สิบห้านะครับ ก็ลูกตัวนี้ก็อยู่กับผมนะครับ อ่าไม่ได้ไปกับแม่นะครับเอาเป็นตัวผู้นะครับ เป็นลูกชายแก่นมณีสูงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกลบ นะครับเปิดไว้สองหมื่นกับห้าพัน สองหมื่นห้าพัน นะครับส่งฟรีหนึ่งร้อยโล ครับ ถ้าเกิดว่าไกลกว่านี้ก็ โทรมา สอบถามต่อรองได้นะครับตัวนี้ไม่ได้มี ใบมีหลอดนะครับเพราะว่า เป็นการทับตัวนะครับทับตัวกับอยู่คอกเดิมของ เสี่ยเอกนะครับ ซื้อแม่มาติดท้องนะครับแม่ท้องมาตอนซื้อมานะครับแล้วก็มาคลอดอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ก็มาเป็นตัวนี้สวยมากนะครับเอาผมให้ดูชัด เอาเชิดเชิดขึ้นสิลูก ดูหน้าตาเออนี่นี่หันมาทางนี้หันมาพ่อนี่ นี่ครับ อัตลักษณ์นี่ครบนะครับ อ่า นี่ครับเป็นหลานมณีแดงนะครับหลานมณีแดง สูงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกลบจะเข้า หนึ่งปีครับตอนนี้สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือนกว่าๆนะครับสิบเอ็ดเดือนกว่าอ่ะเดินอีกรอบลูก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกลบ เปิดไว้สองหมื่นกับห้าพัน ส่งฟรีร้อยโลถ้าไกลกว่านี้ก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ โทรมาสอบถามต่อรองได้นะ คุยกันได้นะครับอันเป็นควายของรองเดี่ยวเองนะครับเพราะว่าไม่ใช่ของอ่าพ่อค้านายฮ้อยมาฝากไว้หรือว่าอะไรเงี้ยก็ก็ รองเดี่ยวตัดสินใจได้นะครับจะลดให้ได้ได้เท่าไหร่ก็ลดนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ ถ้ามารับเองก็ลดได้เยอะนะคุณผู้ชม ดูเขาเอาผมให้ดูเขา นี่ก้มลงนี่ลูกก้มลงนี่เขาเขาใหญ่มากครับ สิบเอ็ดเดือนนี่ใหญ่มากนะจะเข้าปีแล้วล่ะเกือบปีเลยนี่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  นะ เหมือน อ่าเป็นหลานมณีแดงนะครับนะเหมือนพ่อเขาพ่อเขาแก่นมณี สวยมาก เอาวันนี้เราเปิดตัวเดียวเราก็เลยถ่ายให้ดูรายละเอียดกันเยอะหน่อยเอาดูขา เล็บเอาเดินหน่อยลูก อ่ะเดิน จะได้รู้ว่าเขาเดิน ไม่ขาไม่ทกไม่ถอนหาง ครับหางยาวเลยข้ออยู่แล้วหางก็สวยไข่เสมอ นะครับ นี่ครับเอายืนจึ๊บนี่ครับโอ้สวยสง่าสง่ามากสง่ามากครับ อาจจะร้องหน่อยร้องหาแม่นะ อ่าโอเคครับทวนอีกรอบหนึ่งครับรอบสุดท้าย ควายตัวนี้ชื่อน้องบอลลูนสูงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกลบอายุสิบเอ็ดเดือนกว่าจะเข้าหนึ่งปีแต่ยังไม่ถึงหนึ่งปี ครับเปิดไว้สองหมื่นกับห้าพัน ส่งฟรีหนึ่งร้อยโล ถ้าไกลกว่านี้ก็โทรมาสอบถามต่อรองนะครับค่าส่งเท่าไหร่นะครับถ้าไกลมากอะไรยังไงก็คุยกันนะโทรมาสอบถามได้โอเคครับวันนี้เปิดแค่หนึ่งตัวนะครับเป็นตัวผู้ลูกชายแก่นมณีเป็นหลานมณีแดงครับผม วันนี้ผมรองเดี่ยวกับน้องผู้กันนะครับ จากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็เป็นตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยสวัสดีครับ